ไปดูสถานการณ์เมืองพัทยากันหน่อยค่ะตอนนี้โอ้โหผู้ประกอบการบาร์เบียร์สถานบันเทิงพัทยาเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ
ก็ตั้งแต่โควิดรอบแรกเลยที่เราเจอ
เขาไม่ได้เปิดเลยอ่ะ เขาบอกเขาจะไม่ไหวแล้วอยากให้เขาช่วยหน่อยนะคะอยากให้ช่วยเขาหน่อยโดยนายกเมืองพัทยาค่ะตอนนี้ก็เตรียมหาแนวทางผ่อนผันปรับลดเพื่อที่จะเยียวยาผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาร์เบียร์นะคะในพื้นที่ทางนี้ก็เพื่อเป็นการเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาค่ะ
ค่ะ
โดยคุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาค่ะประชุมหาแนวทางผ่อนผันปรับลดเพื่อเยียวยาผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาร์เบียร์ในพื้นที่นะคะพร้อมกับเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเมืองพัทยากับผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาร์เบียร์ในพื้นที่ 22 คนเพื่อที่จะมาร่วมกันเยียวยาผู้ประกอบการภาคธุรกิจที่ชัดเจนค่ะ ทั้งนี้นะคะจากสถานการณ์โควิด -19 ในสถานประกอบการในพื้นที่ก็ถูกปิดกิจการไปบางส่วนที่ยังไม่ปิดก็ไม่สามารถเปิดให้บริการได้นะคะคือว่าง่ายๆ บางที่ก็คือปิดกิจการถาวรนะคะแล้วตอนนี้บางที่ก็มันยังเปิดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ทั้งนี้คุณสนธยาก็บอกว่าในส่วนของการร่วมประชุมกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีซึ่งในที่ประชุมเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวเช่นเดียวกับกรุงเทพมหานคร รวมถึงการเปิดผับบาร์หรือสถานบันเทิงและเพิ่มบลูโซนให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดชลบุรี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้มีการมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการรวบรวมข้อมูลเพื่อเสนอต่อกระทรวงมหาดไทยเพื่อพิจารณา โดยในเบื้องต้นค่ะก็ให้ผู้ประกอบการสถานบันเทิงบาเบียลงทะเบียนเข้าระบบชา SHA สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคนะคะพร้อมกับมอบหมายส่วนที่เกี่ยวข้องหาแนวทางเยียวยาผ่อนผันการชำระภาษีการต่อสัญญาใบอนุญาตเพื่อที่จะปรับลดหย่อนกันได้ตามความเหมาะสมเพื่อความอยู่รอดของผู้ประกอบการพร้อมกับหาแนวทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจร่วมกันต่อไปค่ะ
ในเรื่องของ สถานบันเทิงนะครับต่างๆก็คงจะต้อง รอดูมาตรการนะครับที่ทางรัฐบาลได้ ประกาศออกมาอยู่แล้วว่าวันที่ 16 มกราคมสถานบันเทิงถึงจะมีการเปิดให้ดำเนินกิจการได้นะครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการ ดำเนินการตามประกาศต่างๆแต่ณวันนี้เนี่ยก็คือ เป็นการทำความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ดูว่าในเรื่องของการที่จะให้ สถานประกอบการต่างๆหรือว่าผู้ประกอบการได้มีการปรับตัว นะครับปรับรูปแบบในการประกอบกิจการเนี่ยจะดำเนินการในรูปแบบไหนได้อย่างไรนะครับโดยเมืองพัทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกนะครับให้การสนับสนุนเพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ให้แต่ละชมรมสมาคมเนี่ยได้ สอดส่องดูแลผู้ประกอบการในส่วนของตัวเองด้วยนะครับว่าให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะว่าถ้ามีการดำเนินการผิดระเบียบหรือกฎหมาย นะครับที่จะทำให้เกิด ผลเสียหายต่อส่วนรวมเนี่ยก็จะต้องมีการดำเนินการนะครับดำเนินการในการลงโทษ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือผู้ประกอบการต้องสอดส่องดูแลกันเองอย่าให้ใครออกไปนอกแถวนะครับก็จะทำให้เกิด ผลกระทบโดยรวมนะครับหรือว่าภาพรวมของการท่องเที่ยวได้